สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนสมาชิกทุกๆท่านค่ะ ไหนดูซิ ดับเบิลยู ดับเบิลยู กดเข้ามาใน chat box เยอะขนาดไหน ถ้ามีมาน้อย หรือไม่มานี่จะไม่มีแรงเดินกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ ดับเบิลยู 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 ขอบคุณมากๆค่ะ สองร้อยยี่สิบเก้า สัปดาห์แล้วนะคะ หรือ สี่ ปีครึ่ง นับจากช่วงโควิดเป็นต่อเนื่องเป็นต้นมาที่พี่ปิงและพี่เจงมาส่งพลังงานดีๆให้กับพวกเราทุกๆคนเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ พี่ปิงก็จะได้เอาข้อมูลข่าวสารสำคัญที่เกิดขึ้นในโลกนี้มาย่อยแล้วก็แบ่งปันให้กับพวกเราได้ฟัง รวมทั้งนำข้อคิดนะคะต่างๆที่ดอกเตอร์ไอเวนไมสเนอร์ได้โพสต์หรือได้พูดเอาไว้ในพอดแคสต์มาย่อยเป็นตอนเล็กๆสั้นๆ เป็นคำเล็กๆให้กับพวกเราได้ digest แล้วก็นำไปปรับใช้นะคะ เอ่อ บี เอ็น ไอ เป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจของทุกคน ส่วนพี่เจงนะคะ สองร้อยยี่สิบเก้า สัปดาห์ แปลว่า สองร้อยยี่สิบเก้า ตอนนะคะ ที่พี่เจงทำ บี เอ็น ไอ Business Booster Series นะคะ ถอดรหัสของผู้นำเก่งๆทั่วโลก ถอดรหัส เอ่อ เรื่องของ mindset ดีๆให้กับพวกเรานะคะ ชุมชน บี เอ็น ไอ ทุกเช้าวันจันทร์เพื่อที่จะมารับพลังงานดีๆต่อกันค่ะ เพราะพวกเราเชื่อว่าถ้าเราเริ่มสัปดาห์นะคะ ซึ่งก็คือวันจันทร์ที่ยอดเยี่ยม เราจะมีทั้งวันที่ยอดเยี่ยม แล้วเราจะมีทั้งสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่จัดเวลาเข้ามารับพลังงานเข้ามาเรียนรู้นะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เข้ามาทักทาย แล้วก็มาแบ่งปันว่าได้แง่คิดมุมมองและได้คุณค่าอะไรดีๆ จากการที่อยู่ใน บี เอ็น ไอ และเข้ามาฟังทาวน์ฮอลล์ทุกเช้าวันจันทร์นะคะ เรียนเชิญทุกๆคนนะคะ บอกเพื่อนเลยเช้าวันจันทร์ ขับรถไปทำงาน ขับรถไปส่งลูกหรือใดๆก็ตาม ล็อกอินเข้ามาในทาวน์ฮอลล์ค่ะ ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว แต่ได้อาหารสมองดีๆนะคะ นั่นคือหนึ่งสิ่งคุณค่าที่พี่ปิงและพี่เจง และพวกเราชาว บี เอ็น ไอ ค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะมอบให้กับสมาชิกทุกๆคน ไหนดูซิวันนี้กี่คนแล้ว ถึงหรือยัง สามร้อยห้าสิบ สองสี่สี่ นะคะ สองสี่สี่ ขอพวกเราทุกคนคีย์บวกหนึ่งเข้ามาใน chat box ค่ะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเข้ามาใน chat box ก่อน เดี๋ยวค่อยบอกให้ฟังว่าบวกหนึ่งคืออะไรนะคะ การที่เราใส่ตัวบวกเราเป็นการสั่งสมองของเราค่ะ ว่าสิ่งดีๆขอให้เพิ่มพูนขึ้น วันละหนึ่งสิ่ง หนึ่งสิ่ง หนึ่งข้อ หนึ่งข้อเล็กๆ ทุกท่านที่คีย์บวกหนึ่งมาขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ชวนเพื่อนเข้ามาอีกหนึ่งคน ชวนเพื่อนเข้ามาอีกหนึ่งคนเข้ามารับอาหารสมองดีๆทุกเช้าวันจันทร์กัน จะดีไหมคะ ถ้าชุมชนของเรามีคนเข้ามารับพลังงานดีๆทุกเช้าวันจันทร์เพื่อให้เขามีพลังงานดีๆได้ไปทำงานนะคะ แล้วก็ได้ไปพูดคุยหลายๆท่านบอกว่าได้เอาข้อมูลและคอนเทนต์ที่พี่ปิงที่พี่เจงเล่าให้ฟังเนี่ยไปบอกกับทีมงานไปเล่าให้ทีมงานฟังหรือไปใช้ในการทำงานของทุกๆท่านด้วย ซึ่งดีมากๆเลยนั่นคือสิ่งที่พวกเรามุ่งหวังกันนะคะ ขอบคุณสำหรับบวกหนึ่งทุกๆบวกหนึ่งไปต่อกันที่สไลด์แรกเลยค่ะพี่ปิงมาดูสิคะว่าวันนี้นำหนังสือเล่มไหน เป็นแง่คิดดีๆมาฝากกันนะคะ คนนี้ค่ะ แจ็ค หม่าค่ะ คนนี้เป็นคนดังซึ่งถึงแม้ว่าปัจจุบันความดังของคุณของของคุณ แจ็ค หม่าจะซาซาลงไปนะคะสู้คุณอีลอน มัสก์ไม่ได้นะเวลานี้เพราะคุณอีลอน มัสก์กำลังแบบเรียกว่าเป็น happening ของโลกเลยก็ว่าได้ แต่เชื่อแน่ว่าหลายหลายท่านน่าจะได้รับแรงบันดาลใจและรู้จักคุณ แจ็ค หม่าเป็นอย่างดี วันนี้ค่ะเราจะนำหนังสือที่คุณ แจ็ค หม่าเขียนเอาไว้นะคะ เรื่องปรัชญาการใช้ชีวิตและการทำงานของ แจ็ค หม่านะคะ หนังสือเล่มนี้โปรยหัวเขียนเอาไว้ว่าจากยาจกสู่เศรษฐีอันดับต้นๆของโลก เรามาถอดรหัสปรัชญาการใช้ชีวิตและการทำงานของ แจ็ค หม่ากัน ไหนใครสนใจอยากฟังว่าเคล็ดลับความสำเร็จของ แจ็ค หม่าคืออะไรนะ ทำไมจึงสามารถ transform พลิกผันตัวเองนะคะ จากยาจกเขาใช้คำว่าจากยาจกค่ะ สู่คนที่มีอิทธิพลอันดับต้นๆของโลกไหนใครอยากฟังแล้วคีย์เลขเก้ารัวๆเข้ามาใน chat box เลยนะคะ คีย์เลขเก้ารัวๆเข้ามาใน chat box เลยค่ะ มาน้อยจะไม่มีแรงพูดนะคะ ถ้ามาเยอะเสียงจะดังขึ้นนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะอ่ะ ไปเลยค่ะ ไปที่สไลด์แรกเลยค่ะพี่ปิง มาดูกันว่าวันนี้นะคะ แจ็ค หม่าเขากลั่นกรองหนังสือเล่มนี้ออกมาแล้วเขาก็บอกว่าเขามีปรัชญาในการใช้ชีวิตทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ ข้อด้วยกันนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้างข้อแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าฝันให้ใหญ่ค่ะ ตั้งเป้าหมายให้สูงและทำตามเป้าหมายความฝันของตัวเองอย่างไม่ลดละ แจ็ค หม่าบอกว่าความฝันมันไม่ต้องจ่ายตังค่ะ เขาบอกว่า it, it มัน it takes no price to dream big มันไม่ต้องใช้ความสตังอะไรเยอะแยะในการที่จะ dream big เพราะฉะนั้นขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะมีความฝันที่ใหญ่ ยิ่งความฝันของคุณใหญ่เท่าไหร่ คุณจะยิ่งสั่งจิตของคุณให้กลายเป็นผู้นำที่ต้องขยายขีดความสามารถของตัวเองให้ใหญ่ขึ้นตามขนาดขีดความฝันของคุณนั่นเอง แจ็ค หม่าบอกว่าถ้าความฝันที่คุณตั้งไว้มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกตกใจกลัวหรือตื่นกลัว อาจจะเป็นไปได้ว่าความฝันนั้นมันเล็กเกินไป เขาบอกว่า if your dream does not scare you maybe it's too small อ่าเขาบอกว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายเล็กๆ เราก็อาจจะได้ผลลัพธ์เล็กๆ แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายใหญ่ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกกลัว จงอย่ากลัวความฝันนั้น เพราะสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปเพื่อให้ dream big ของคุณบรรลุบรรลุความสำเร็จ มันเริ่มจากความฝันที่มีขนาดใหญ่มากพอก่อน ถ้าขนาดมันไม่ใหญ่มากพอ คุณจะไม่สามารถสร้าง impact ให้เกิดขึ้นได้นั่นเอง แจ็ค หม่าบอกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนวิถีการทำงานของคนจีน เขาอยากจะสร้างวิถีการทำงานพื้นที่ขายของดีๆ ให้กับพี่น้องผองเผ่าคนจีนของเขา เพราะเขารู้ว่าประเทศจีนมีของดีๆ เยอะแยะมากมาย เราอยากปล่อยของ แล้วฉันอยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่ช่วยพี่น้องของคนจีนของฉันให้นำพาสินค้าของจีนไปดังไกลทั่วโลก สมัยที่เรายังไม่รู้จักคำว่าอินเทอร์เน็ตซะด้วยซ้ำแต่แจ็คหม่าเป็นคนแรกที่จุดประกายแล้วบอกว่าเขาจะทำให้เจ้าการมาของอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะมันเปลี่ยนชีวิตการทำงานของคนจีนไปเลย เขาจะยกระดับนะการใช้ชีวิตของพี่น้องคนจีนด้วยความฝันของเขาที่จะนำพาสินค้าจีนไปทั่วโลกได้ง่ายขึ้น แค่ dream big แค่นี้พวกเราเห็นไหมคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นติดตามคือ follow the dream that he made เพราะฉะนั้นใครชอบข้อนี้คุณคีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box รัวๆนะคะคีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box รัวๆเลยค่ะ ฝันให้ใหญ่นะคะคีย์เข้ามาเลยค่ะเลขหนึ่งฝันให้ใหญ่แล้วจงมีความฝันที่ใหญ่มากพอ ทีนี้แจ็คหม่าบอกว่าการที่เรามีความฝันคุณอย่าคิดว่าความฝันของคุณมันจะไม่มีอุปสรรคขวากหนามมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณฝันใหญ่แล้วสิ่งที่คุณต้องยอมรับเลยมันอาจจะมี hiccup ในชีวิตการทำงานของคุณไม่ว่าวันใดก็ตาม แต่ขอให้คุณยอมรับมันค่ะยอมรับความล้มเหลวเขาบอกว่าการที่คุณ fail มันโชคดีแล้วถ้าคุณจะ fail fast แต่ขอให้คุณ fail forward ค่ะ อย่าคิดว่าคุณ fail แล้วคุณล้มพับอยู่กับที่ไม่เอา เมื่อคุณ fail ขอให้คุณ fail forward เสมอ การล้มของคุณขอให้คุณเป็นการล้มไปข้างหน้าและเป็น stepping stone สำหรับ step ถัดถัดไปเสมอ เพราะเขาบอกว่าความล้มเหลวคือบันไดสู่ความสำเร็จ เรียนรู้จากความผิดพลาดและใช้มันเพื่อเติบโต อย่าใช้ความล้มเหลวเพื่อทับถมตัวเองชอบมากเลยคำนี้ แจ็คหม่าบอกว่าอย่าใช้ความล้มเหลวเพื่อทับถมตัวเอง แต่จงใช้ความล้มเหลวเพื่อการเติบโตไปข้างหน้าของคุณ You can fail fast but you need to fail forward ล้มไปข้างหน้าเพื่อทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้นั่นเองไหนใครชอบข้อนี้คีย์เลขสองเข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลขสองเข้ามาใน chat box เลยค่ะ ยอมรับความล้มเหลว You can fail but fail fast and fail forward ไปต่อกันที่ข้อที่สามเลยค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่สามเลยนะคะพี่ปิง เขาบอกว่าเมื่อมีข้อที่หนึ่งมีข้อที่สองแล้ว ข้อสำคัญถัดไปนะคะก็คือ lead with purpose ค่ะนำด้วยวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนจะช่วยนำทางนะ จงสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ๆ ที่อยู่รายล้อมคุณด้วยวิสัยทัศน์ที่ดีของคุณ เพื่อล่างเพื่อร่วมกันสร้างจุดหมายร่วมกัน เขาบอกว่าเป้าหมายของคุณมันอาจจะใหญ่ แต่คุณต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเพื่อดึงดูดคนนะคะ ให้เข้ามาสู่ตัวคุณและพร้อมที่จะเดินไปใน mission เดียวกับคุณนะคะ หลายหลายครั้งเมื่อคุณ fail หรือคุณคิดไม่แน่ใจว่าคุณทำผิดหรือเปล่าหรือทำถูกต้องไหม ให้กลับมาดูที่ข้อนี้ค่ะ What is your purpose? What is your purpose? What is your ขอให้คุณแจ็คหม่าบอกว่าขอให้ใช้ purpose ของคุณในการนำทางในการทำงานและการใช้ชีวิตของคุณ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามคุณอาจจะ fail คุณอาจจะผิดหวัง ขอให้คุณกลับมาดูที่ purpose ของคุณค่ะ เป้าหมายของคุณวิสัยทัศน์ที่คุณมี ถ้าสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณไม่มั่นใจ มันบอกว่า yes you are walking your purpose คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่บน purpose ของคุณถึงแม้ว่ามันจะล้มเหลวหรือเส้นทางมันจะไม่สวยงาม ขอให้เดินหน้าต่อ เพราะวิสัยทัศน์นั่นแหละค่ะที่จะเป็นตัวบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันถูกต้องและมัน on track หรือไม่ เหมือนกันค่ะ บี เอ็น ไอ มีวัตถุประสงค์นะคะ มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการให้เขาได้ช่วยเหลือกันนะคะ ผ่านโครงสร้างระบบการตลาดแบบบอกต่อนะคะ ด้วยสายสัมพันธ์ที่ยั่งยืนของเจ้าของธุรกิจที่มีคุณภาพ นั่นแหละค่ะ ทุกสิ่งที่เราทำทุกครั้งเราจะต้องกลับมาดูที่ purpose ของเราว่าสิ่งที่เราทำและทุกๆกิจกรรมที่เราจะทำมันตอบ purpose ของเราไหม ถ้ามันตอบว่าใช่ you are doing the right thing เดินหน้าต่อเพราะคุณต้องมี purpose ที่ชัดเจนและ purpose นั่นแหละค่ะ จะเป็นตัวที่ช่วยนำทางไม่ให้คุณเป๋ซ้ายและเป๋ขวา ใครชอบข้อนี้คีย์เลขสามเข้ามาใน chat box คีย์เลขสามเข้ามาใน chat box เลยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อสี่ค่ะ อย่างไรก็ตามในการที่คุณทำงานใดๆไปก็ตาม แจ็คหม่าบอกว่าอย่าคิดว่าคุณถึงจุดที่ดีแล้ว ไม่มีทางที่คุณจะอยู่ในจุดที่ดีแล้วได้เลย เพราะฉะนั้น never ending improvement ตลอดเวลาและทุกๆวันเป็นสิ่งสำคัญ จง disrupt ตัวคุณเองก่อนที่คู่แข่งและคนอื่นจะมา disrupt คุณ เออ อันนี้ก็ชอบมาก เขาบอกว่าคุณจง disrupt กระบวนการทำงานของตัวคุณเอง ก่อนที่คู่แข่งจะมา disrupt เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคู่แข่งเกิดขึ้นและมีนวัตวิถีตลอดเวลา จะดีกว่าไหม ถ้าตัวคุณเป็นคนที่นำพานะคะทำสิ่งดีเก่งขึ้น พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง อย่าคิดว่าคุณเก่งแล้ว อย่าคิดว่าจุดที่คุณอยู่ดี คุณอยู่นะมันดีแล้ว ขอให้คิดเสมอว่า What more can I do? What else can I improve? Never ending improvement จะทำให้คุณอยู่นะคะ เบื้องหน้าเป้าหมายและสิ่งที่คุณต้องการทำอยู่เสมอ Don't be complacent นะคะ แจ็คหม่าใช้คำว่า don't be complacent ในหนังสือเล่มนี้หลายครั้งมาก อย่าชะล่าใจค่ะ อย่าคิดว่าจุดที่คุณทำมันดีแล้ว เพราะมันไม่มีจริงๆ ขอให้คุณมองหาวิธีถ้าเกิดตอนนี้คุณทำได้ดีอยู่แล้ว ยอดเยี่ยมมากๆ หาวิธีที่จะ enhance มันต่อไป never ending improvement แต่สิ่งที่คุณทำอยู่ถ้าตอนนี้ถ้ามันไม่ work อย่านะคะ อย่าจมปลักอยู่ที่ปัญหา อย่าให้ปัญหามาทับถมตัวคุณ แต่จงโฟกัสที่ทางออกแล้วมองดูว่า what more can I do? What else can I do to improve the situation? ขอให้ใช้คำถามนี้ไกด์เป็น guiding principle ในการทำงานตลอดเวลาสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง Don't be complacent อย่าชะล่าใจ เพราะไม่มีเลยค่ะ จุดที่คุณยืนอยู่ไม่ใช่จุดที่ยอดเยี่ยม แต่คุณต้องเดินหน้าต่อในทุกๆวันของการทำงาน ใครชอบข้อนี้คีย์เลขสี่เข้ามาใน chat box เลยนะคะ คีย์เลขสี่เข้ามาใน chat box แล้วเราไปต่อกันที่ข้อห้าข้อหกเลยค่ะนะคะ ไปต่อกันที่ข้อ ห้า ข้อ หก ห้า นะคะ เมื่อเช้านี้พี่ปิงพูดถึงเรื่องของ core value เชื่อไหมคะว่าพวกเราใน บี เอ็น ไอ โชคดีมากๆ เพราะว่า core value ของเราหลายๆ ข้อเราได้เรียนรู้นะคะ ทุกๆ สัปดาห์ประธานของเราอ่าน core value ให้กับเราฟัง แล้วทราบไหมคะว่า แจ็ค หม่า มี core value และหลักเกณฑ์ในการทำงานคล้ายกับ core value ของ บี เอ็น ไอ หลายข้อมากเลย เช่นข้อนี้ค่ะ สร้างความสัมพันธ์ คนจีนนะจะมีศัพท์คำจีนภาษาจีนที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือก๋ำเช้งนะคะก๋ำเช้งก็คือ relationship สายสัมพันธ์ก๋ำเช้งเป็นยังไง ถ้าก๋ำเช้งดีทุกอย่างมันจะเดินหน้าได้อย่างราบรื่น นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราพูดกันเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์ building relationship ดรไอเวนไมส์เนอร์พูดถึง core value นี้มาหลายสิบปีแล้ว building relationship that matter เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างเครือข่ายเป็นสิ่งสำคัญค่ะนะคะ เพราะว่าการรักษาความสัมพันธ์ที่แท้จริงสามารถสนับสนุนการเดินทางของคุณนะคะอ่า <clears throat> ใน ที เอ็น ซี งานที่ผ่านมาทั้งคุณหมูแล้วก็คุณป้อมได้พูดเอาไว้ตรงกันเป๊ะเลย การที่เราจะประสบความสำเร็จได้เราต้องมีกลุ่ม เราต้องมีก๊วนที่สนับสนุนการทำงานและขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะ นั่นแหละค่ะคือซึ่งเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการสร้างสายสัมพันธ์นะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆ building relationship ค่ะ นี่คือหนึ่งใน core value ที่สำคัญของ บี เอ็น ไอ ไปต่อกันที่ข้อ หก ข้อนี้ก็ใช่เหมือนกันนะคะ แจ็ค หม่าบอกว่าจงรักษาทัศนคติบวกเอาไว้อยู่เสมอ ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ถึงแม้ว่าเหตุการณ์มันจะแลดูหนักหนาสาหัส จงมองดูว่า what is good in that situation มันมีมุมมองดีๆอะไรในสถานการณ์นั้นๆไหมนะ เขาใช้คำว่ารักษาทัศนคติเชิงบวกในทุกๆเหตุการณ์ในทุกๆอีเวนต์ เพราะเขาบอกว่าทัศนคติบวกจะเป็นตัวที่ดึงดูดโอกาส แต่ถ้าคุณมีทัศนคติลบๆ คุณจะมองไม่เห็นโอกาสเลยค่ะ เพราะทัศนคติลบเหล่านั้นมันจะเป็นเหมือนเมฆที่บดบังสายตาคุณ เหมือนคุณใส่แว่นตาดำแล้วคุณมองไม่เห็นท้องฟ้าที่สดใสนั่นเอง ชอบคำเปรียบเปยที่ แจ็ค หม่าพูดไว้เป็นปรัชญาทางคติของจีนซึ่งดีมากๆ ความคิดบวกสามารถเปลี่ยนโอเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นจงรักษาทัศนคติบวกทงจงรักษาทัศนคติเชิงบวกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอไหนใครชอบข้อนี้คีห้าหกห้าหกเข้ามา chat box แล้วไปต่อกันที่เจ็ดแปดเลยค่ะพี่ปิงไปต่อกันที่หน้าถัดไปกับอุ้ยตายต้องเร่ง speed นิดนึงเพราะว่ามันมีถึงสิบสี่ข้อด้วยกัน ข้อถัดไปค่ะคือมีความยืดหยุ่นค่ะ แจ็ค หม่าบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตของเราก็ตามนะคะ ขอให้เรา be flexible ค่ะ be resilient ค่ะ flexible แปลว่าอย่าไปยึดติดอะไรนักหนากับชีวิตขอให้เรามีความยืดหยุ่น ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ให้ได้นะคะ เพราะชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทายค่ะ ความยืดหยุ่นตัวเดียวนี้แหละค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้คุณยืนขึ้นได้ใหม่แล้วก็เดินหน้าต่อไป คำว่า resilient แปลว่าล้มแล้วลุกให้เร็ว อย่าล้มแล้วนั่งแช่อยู่ตรงนั้น นั่นคือปรัชญาการใช้ชีวิต แจ็คหม่าบอกว่าเขาประสบความล้มเหลวในชีวิตเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กสอบเข้ามหาวิทยาลัย เค เอฟ ซี นะคะ มาเปิดที่เมืองจีนนะคะ มีคนสมัครเยอะแยะมากมาย เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้การไม่ได้รับการรับเลือกเข้าไปในทำงาน เข้าไปในการทำงานของ เค เอฟ ซี แต่เขาบอกเขา resilient ค่ะ เขาลุกเด้งผึ่งขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าต่อ นั่นคือปรัชญาที่สำคัญในการใช้ชีวิต ข้อถัดไปคือ think forward ค่ะ คิดล่วงหน้า การคาดการณ์แนวโน้มในอนาคตและการปรับตัวเข้ากับมันเป็นสิ่งสำคัญเสมอนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงเป็นอนัตตานะคะ change is inevitable นะคะ ขอให้เรามี non attachment กับทุกสิ่งนะคะ สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีตอนนี้นะ หรือธุรกิจของเราเราต้องคิดล่วงหน้าค่ะ ว่าสถานการณ์มันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ต่อไป และจะทำยังไง what if คิดล่วงหน้าเอาไว้เลยค่ะ มีแผน A แผน B คาดการณ์แนวโน้มในอนาคต แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับมัน การมองไปข้างหน้าจะทำจะแยกตัวคุณออกจากการแข่งขันนะคะ always plan for the future เนาะไปต่อกันที่สไลด์ถัดไปเลยค่ะ พี่ปิงจำไม่ได้แล้วว่าข้อไหนมั่งนะน่าจะ เจ็ดแปด นะคะ ข้อถัดไปอันนี้ก็อยู่ใน core value ของ บี เอ็น ไอ เช่นกันทั้งสองข้อเลยทำงานเป็นทีมค่ะ team work นะคะ แจ็คหม่าบอกว่าจงล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีความสามารถนะคะ ทีมที่แข็งแกร่งเป็นทีมสำคัญสำหรับการบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นี่คือของขวัญยอดเยี่ยมที่ชุมชน บี เอ็น ไอ มอบให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคน คุณมีเพื่อนเจ้าของธุรกิจที่เก่งๆ พร้อมจะเติบโตลายล้อมตัวคุณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือเป็นร้อยๆคน นี่คือนะคะชุมชนที่ยอดเยี่ยมเพราะพวกเราจะช่วยกันขับเคลื่อน อย่าอยู่กับตัวเองหมกมุ่นกับตัวเองแล้วคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรใดๆดี จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณมีชุมชนที่พร้อมจะช่วยคุณทำงานเป็นทีม ขับเคลื่อนแล้วเติบโตไปด้วยกัน นั่นคือ บี เอ็น ไอ นั่นเอง คีย์ บี เอ็น ไอ เข้ามาใน chat box เลยนะคะ บี เอ็น ไอ บี เอ็น ไอ บี เอ็น ไอ นั่นคือ บี เอ็น ไอ สอนให้พวกเราทำงานเป็นทีม บี เอ็น ไอ สอนให้พวกเรามีทีมและไม่ทำงานตัวคนเดียวโดดเดี่ยวนั่นเองนะคะ เมื่อคุณทำงานเป็นทีมแล้วจงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ Never ending improvement ถ้าเป็นใน บี เอ็น ไอ Core Value ข้อนี้ก็คือตรงกับข้อ lifelong learning ถูกไหมคะ ความรู้เป็นการเดินทางที่ต่อเนื่องค่ะ การรักษาความรู้ความอยากรู้อยากเห็นและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เสมอ หลาย ๆ ครั้งเราเข้าอบรมแล้วเราก็บอกว่าเราเข้าแล้ว เอ็ม เอส พี เราเข้าแล้ว Advanced เอ็ม เอส พี เราเข้าแล้วนะคะ Advanced Skill ต่างๆ One to One Master Presentation Master Invitation Master นะคะ แจ็คหม่าบอกว่าหลาย ๆ ครั้งนะคะ จง learn unlearn แล้วก็ relearn เอาใหม่นะคะ learn unlearn relearn เพราะการที่คุณเข้าไปในอกการเข้าอบรมแต่ละครั้ง คุณอาจจะได้มิติที่หูของคุณฟังไม่ได้ยินในการอบรมเมื่อเดือนที่แล้วหรือ สอง เดือนที่แล้ว แต่วันนี้คุณเปิดพื้นที่การฟังคุณเลยได้ยิน ประเด็นนี้หรือบริบทนี้ ซึ่งอันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นจงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ ทุกๆเดือนคู่ใน แอล ที and Member Forum ที่เราคัดสรรนะคะ case study ดีๆ มาให้เรียนรู้ จงเรียนรู้จากทีมที่สำเร็จแล้วเพื่อเป็นทางลัด เป็นทางเลือก เป็นทางรอดให้กับเรากัน อย่าหยุดที่จะเรียนรู้เข้ามาเรียนรู้ค่ะ ด้วยต้นทุนน้อยนิดเท่านั้นเอง แต่มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตและธุรกิจของคุณไปเลยก็ว่าได้ไหนใครชอบนะ Core Value Lifelong Learning คีย์เลขแปดเข้ามาใน chat box เลยนะคะ Infinity ค่ะนะคะอ่า Infinity เลขแปดคือ Lifelong Learning เรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ Learn Unlearn Relearn ทำให้มันเป็น process หยุดพูดว่าเคยเรียนรู้แล้ว ขอให้คุณเปิดรับพื้นที่การฟังเปิดหูเปิดใจในการฟังซ้ำๆซ้ำๆนี่แหละค่ะเพราะว่า repetition is the mother of skill repetition is the mother of skill การที่เราฟังอะไรซ้ำๆย้ำๆหลายๆ ครั้ง คุณอาจจะได้มิติอะไรที่เพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วไม่แน่นะคะ มิติที่คุณได้ฟังในคราวนั้นมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณและทำให้คุณนะคะทำงานได้ง่ายขึ้นก็เป็นได้ ไปต่อกันที่ข้อถัดไปเลยค่ะพี่ปิงนะคะ ข้อถัดไปค่ะ จงถ่อมตนค่ะ be very humble นะคะ be very humble เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จเพียงใด ความถ่อมตนนะ humbleness หรือ humility ของเราจะช่วยให้เรามีรากฐานที่มั่นคงและเข้าถึงได้ เขาแจ็คหม่าบอกว่าขอให้เราเป็นคนที่อ่อนนอกแข็งในคำว่าอ่อนนอกแปลว่า be humble ค่ะนะคะ be แบบ very ถ่อมตน แต่แข็งในแปลว่าจงมี principle ในการทำงานอย่างชัดเจน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอ่อนนอกแต่คุณแข็งใน คุณจะก้าวหน้าได้ เพราะว่าอะไรคะ คนจะเมตตาคุณ เพราะคุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตน แต่คุณจะเดินหน้าได้อย่างมั่นคง เพราะคุณมี principle ในใจคุณอย่างชัดเจน นั่นคืออ่อนนอกแข็งในนั่นเองนะคะ ไปต่อที่ข้อข้อถัดไปเปิดรับการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จงยอมรับมันและพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนค่ะ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งเดียวที่แน่นอนในโลกนี้ อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้น be open to change ค่ะ เพราะถ้าคุณไม่เปิดรับสำหรับการเปลี่ยนแปลง คุณก็จะยึดติด ติดยึดนะคะ อยู่ในหลุมเดิมๆของคุณ คนส่วนใหญ่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้เรียนรู้ว่าที่คุณทุกครั้งที่เราเปลี่ยนแปลง และทุกครั้งที่เรา feel uncomfortable แปลว่าเรากำลังเจอเติบโต เอาใหม่นะคะ ทุกครั้งที่มีความเปลี่ยนแปลง และทุกครั้งที่เรา feel uncomfortable แปลว่าเรากำลังเติบโตค่ะนะทุกครั้งที่รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่สบายตัวคุณกำลังเติบโต ขอให้เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปกับเหตุการณ์นั้นๆ ไหนใครชอบข้อนี้คีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยนะคีย์เลขหนึ่งเข้ามา chat box แล้วไปต่อกันที่หน้าถัดไปเลยค่ะอ่าทำงานด้วยความซื่อสัตย์ค่ะ หน้าสุดท้ายแล้วนะคะทำงานด้วยความซื่อสัตย์นะคะเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เรามี integrity มี integrity กับตัวเราเอง มี integrity กับเพื่อน มี integrity กับชุมชนสังคมที่คุณอยู่รอบข้าง จงพูดความจริง จงซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง จงซื่อสัตย์กับเพื่อนรอบข้าง และนั่นแหละค่ะจะทำให้คุณเดินหน้าได้นั่นเอง ความซื่อสัตย์และความถูกต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นรากฐานของธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ แจ็ค หม่าบอกว่า whatever you do you you จงคืนให้สู่สังคม จงตอบแทนคุณแผ่นดิน เขาใช้คำว่าเป็นคำแปลที่ดีมากเลยนะ คุณแปลหนังสือเขาแปลว่านะคะ จงแทนคุณแผ่นดิน จงตอบแทนคืนสู่สังคมค่ะ ความสำเร็จไม่ได้หมายถึงกำไรแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงการทำให้คุณ การทำให้เกิดความแตกต่างนะคะ ในการใช้ความสำเร็จของคุณเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ข้อนี้ก็จะตรงกับ core value ของ บี เอ็น ไอ คือ givers gain ผู้ให้นะคุณให้ไปเถอะค่ะ จงเป็นผู้ให้แล้วสิ่งดีๆมันจะกลับ แต่การที่คุณเป็นผู้ให้ แล้วคุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมของคุณ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ because what แจ็ค หม่าบอกว่า what goes around comes around สิ่งที่คุณส่งออกไปมันจะกลับคืนมาหาคุณอยู่เสมอนั่นเองนะคะไปต่อกันที่สไลด์ถัดไปกับพี่ปิงนี่คือสรุปทั้งหมด สิบอ่าสิบสี่ ข้อนะคะ แง่คิดปรัชญาการใช้ชีวิตและการทำงานของแจ็ค หม่าค่ะ หนึ่ง ฝันให้ใหญ่ สอง ยอมรับความล้มเหลวแล้วเดินหน้าต่อ สาม นะคะ ขอให้คุณนำทุกสิ่งด้วยวิสัยทัศน์ด้วย purpose ที่ชัดเจน เมื่อไหร่ที่คุณไม่แน่ใจกลับมาถาม purpose ค่ะ ว่ามัน align กับ purpose ของคุณไหม ถ้ามัน align กับ purpose ของคุณ then you need to do the right thing เดินหน้าต่อนะคะ สร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง never ending improvement ค่ะ never พอใจกับสิ่งที่คุณอยู่ณวันนี้ but เดินหน้าต่อ don't be complacent จง disrupt ตัวเองก่อนที่คนอื่นจะมา disrupt คุณนะคะ สร้างความสัมพันธ์ค่ะ building relationship อย่างต่อเนื่อง รักษาทัศนคติบวกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์ใด ๆ ก็ตาม ข้อที่ เจ็ด ค่ะ be flexible and be resilient จงยืดหยุ่นและพร้อมที่จะเด้งดึงนะคะกลับคืนมาทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ คิดล่วงหน้าค่ะ plan for the future นะคะ ข้อถัดไปทำงานเป็นทีมค่ะ because teamwork makes the dream work นะคะ คนเราจะสำเร็จได้ต้องมีทีมนะคะ แล้วก็จงอย่าที่จะหยุดเรียนรู้ค่ะนะคะ จงอย่าที่จะหยุดเรียนรู้ lifelong learning จงถ่อมตนค่ะ be very humble จงอ่อนนอกแต่แข็งใน because you are principle led เรานำทุกสิ่งด้วยหลักการนะคะ เปิดรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ be open to change ทำงานด้วยความซื่อสัตย์จงมี integrity กับตัวคุณเองและคนรอบข้าง และข้อที่ สิบสี่ ค่ะ ตอบแทนคืนสู่สังคมนะคะ แทนคุณแผ่นดิน in whatever ways you can be the givers มาเป็น givers กันค่ะนะคะ เพื่อสิ่งนั้นจะทำให้เราเติบโตก้าวหน้านั่นเองนะคะ เอาละค่ะ จบแล้วพี่ปิงสำหรับ BNI Business Booster Series นะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ